สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone GMMZ Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
ซวง แจ็ค ฮัลโหลว่าไงแจ็ค
อีท็อป มึงเปิดเฟซเดี๋ยวนี้เลย
ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดเลยยอมแพ้ ใจของคนนอกคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไป
ครับผม
ไม่มี
พี่ไม่ได้ไปกับป้าเหรอ
ฮะไม่ได้ไปครับผม <laughs> อาเสียครับ อาเสียดังใหญ่แล้วนะ
ดังอะไรวะพี่เม้ง
อ้าว ผมเนี่ยชอบอาเสียก็ตรงนี้แหละ ตรงที่อาเสียต่อให้ดังแค่ไหนก็ไม่ลืมว่าผมมาชื่ออะไร
อะไรของพี่วะเนี่ย
โอ้โห หน้าทิ่มเลย <laughs> สีหน้าและสายตาบ่งบอกว่าอาเสียไม่ได้รับสื่อโซเชียลอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับผม ผมปลื้มอาเสียนะครับ แต่ผมไม่ปลื้มอาเสียตรงที่ อาเสียไม่รับสื่อโซเชียลอะไรเลยครับมีมือถือดีๆอ่ะก็ใช้มันให้คุ้มครับอาเสีย
พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดีย งานไวรัลแอร์รุ่นใหม่อ่ะ อยู่ดีๆลูกค้าเขาก็อยากได้คู่จิ้นมาถ่ายลงออนไลน์
คู่จิ้นเหรอคะ ใครอ่ะดังหรือเปล่าคะ
พอดีเมื่อคืนมันมีกระแส มีคนแอบถ่ายหนุ่มหน้าตาดีในฟิตเนส แชร์กันสนั่นเลย เนี่ย ตอนนี้น่าจะแตะแสนไลค์ละ เดี๋ยวพี่ส่งรูปให้ทางไลน์นะ
นั่นแฮ ครับผม ไม่ได้โอ้ยกลัวแล้ว อุ้ยแล้วบุรุษประตูหลัง
ได้ไงวะพี่ แค่นั่งคุยกันเอง
นั่งก่อนเนี่ย ก็บอกไปแล้ว ว่า เดี๋ยวนี้ผู้ชายนั่งติดกันอ่ะคนเขาก็คิดแบบว่า
แบบอะไร
ก็แบบนั้นนั่นแหละ
ตลกว่ะผมก็มีแฟนแล้ว พี่ก็มีแฟนแล้วเหมือนกัน
นี่ เปิดรูปเมื่อกี้ดิ ดูรูปนี้ดิ ยอดไลค์เยอะขนาดเนี้ย ดาราบางคนยังทำไม่ได้เลยนะเว้ย มึงไม่โอเคเหรอวะ มีคนรู้จักเราอะ
ไม่โอเคว่ะรู้จักอย่างเงี้ย
แต่อย่างน้อย มันก็มีคนชอบเรานะเว้ย
นี่คือที่พี่เรียกมาเนี่ย มาคุยแค่นี้ใช่ปะ ผมกลับละ
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ เอางี้นะ เอาง่ายๆเลยนะ มึงรู้จักคำว่า คู่จิ้นไหม
ไม่
มึงเป็นเด็กยุคไหนวะเนี่ยฮะ
ยุคเนี้ยแหละ
คู่จิ้นก็คือ คู่ที่มีคนติดตามเราเยอะๆเวลาลงรูปก็มีคนกดไลค์เยอะๆแต่เขาก็มโนกันไปเองจินตนาการไปเอง อยากให้เราชอบยังไง
แล้วไง
มึงนี่เข้าใจอะไรยากเนาะ เอาตรงๆนะ
เออเนี่ยบ่อยพูดตรงๆตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ก็คือว่าถ้ามีคนชอบเรามากดไลค์เยอะๆก็จะมีคนติดต่องานพอมีงาน ก็มีเงิน
แต่พี่ดูรูปเหอะเหมือนพี่อ่ะเป็นฝ่ายรุกผมมาเป็นฝ่ายรับเลย
แต่มันก็แค่รูปภาพหรอวะ และที่สำคัญตอนนี้นะ ได้ข่าวว่า จะบินไปเที่ยวที่เกาหลีเหรอวะ มันต้องใช้เงินเยอะและไอ้งานเนี้ยมันก็ได้เงินเร็ว ไม่ต้องทำอะไรมากถ่ายรูปลงไปให้คนเขาฟินกัน ไอเรามันรู้อยู่แก่ใจว่าเราเป็นอะไร ไม่ต้องไปเป่าประกาศบอกใครเขาหรอกว่าเราเป็นหรือว่าเราไม่ได้เป็น ที่เหลือมันก็หน้าที่ของเขาเองว่าเขาจะคิดยังไง
แต่คนมันก็คิดปะ
โอ้ย มันก็อยู่ที่การวางตัวของเราถ้าเราวางตัวดีคนเขาก็ยิ่งจิ้นกันเข้าไปใหญ่บางทีนะเว้ยดังกว่าพวกที่เปิดเผยอีกนะ อย่าคิดมากเลย
แล้ว เงินอะ ได้ชัวร์ปะ
ไอ้เรื่องเงินไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนี่ชัวร์มาก พี่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วเอาเป็นว่าเผลอๆนี่ มัน จ่ายค่าตั๋วที่น้องจะบินไปเที่ยวเกาหลีได้เลยนะเว้ย
ต้องทำไงอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เยี่ยมมากดีวะน้องพี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คาจิ้นฟินกระจายค่ะ นั่งเก่งกันทำไมล่ะคะ อยากให้มาช่วยไม่ใช่เหรอคะ
เออพี่ครับ ผมไม่เคยกับผู้ชายอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้ตี้ไม่ประมาท เราจะมาเริ่มกันที่คลาส จ้องตา ก็รู้ใจ มีไหม เอามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะมาลุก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 ค่ะ เดี๋ยวเรายืนกันตรงๆกันนะคะลองหันหน้าเข้าหากันนิดนึง หันหน้าเข้าหากันเดี๋ยวเราจะเริ่มมองตากันนะคะเจ๊จับเวลาสัก5 นาทีพอแล้วกัน อ่ะ3 2 1อ่ะมองตาค่ะ มองให้รู้ว่าอีกคนนึงกำลังคิดอะไรอยู่ มองเข้าไปอย่ายิ้มค่ะ มองเข้าไปเก่งเก่งเข้าไป มองเข้าไป เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ย รับรองคนฟินกันสลบ
หมดเวลายังอ่ะพี่
ตีอย่าเพิ่งพูดสิแล้วขานี่อย่าสั่นด้วย ตีเริ่มดีค่ะมองตากันเข้าไปค่ะ โอเคหมดเวลาค่ะ เมื่อกี้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าคลาสจ้องตาก็รู้ใจเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าอยากดังข้ามคืนเนี่ย ต้องจูบค่ะ
จูบ
จูบ
ถ้าจูบผมกลับ
ถ้ากลับเจ๊จูบ
เราต้องทำอย่างนี้จริงเหรอพี่
จะไปเป็นเกย์ได้ไง แค่ถ่ายรูปลงโซเชียลให้คนติดตามเฉยๆอะ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วม